เริ่มสิ่งดีๆ เริ่มที่ซันไบท์ ไป ไปออกกำลังกายกัน นั่นไง อุปสรรคขวากหนามมากมายเหลือเกิน ยังอีก ยังไม่หมด
แก้ตอนนี้เลยเหรอคะ
อะไรที่ตั้งใจไว้ ก็ไม่ได้เริ่มสักที ถ้าไม่รู้จะเริ่มยังไง ลองเริ่มจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว เริ่มสิ่งดีๆ เริ่มที่ซันไบท์ อืม เริ่มจากสิ่งเล็กๆ สิ่งที่คุณทำอยู่แล้วทุกวัน แล้วถ้าพอเมื่อไหร่ ค่อยออกไปทำในสิ่งที่คุณตั้งใจ
เอาละครับมาช่วยกันส่งแรงใจเชียร์สุรจนา สี่สิบ กิโลกรัมครับ แมตช์นี้กนกพรจะรอดไหมโอ้โหโดนเข้าไปเต็มๆครับ
ซันไบท์อกไม่ทอด อร่อยเข้มข้น เริ่มสิ่งดีๆ เริ่มที่ซันไบท์